ลูกคอยทิมคอยแล้วค่ะพี่น้อง ลูกกับหลานทิมคอยแล้ว จักว่าไปใส่ ขึ้นใหม่ เมื่อกี้หัวซักกองดงค่ะพี่น้อง หาเห็ด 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 โอ้ย ใส่มือถือด้วยค่ะ โทรศัพท์อาจจะ สะเทือนดึกดึกดักดัก ได้มาแล้วค่ะพี่น้องเห็ด นี่นะคะ ได้เยอะอยู่ได้เยอะอยู่ ตอนนี้ก็เดิน เพราะว่าลูก ลูกกับหลาน ไม่รู้ว่า เขาขับรถไปหาทางไหนกัน มีหลานมาด้วย ก็หาไม่สะดวกค่ะ ตอนนี้ก็มืดแล้วนะคะ นี่เห็ดอะไรเนี่ยพี่น้อง เเห็ดหนังไก่เห็ดอะไรนะ ที่เขาว่า ที่เขาว่ากันนะคะพี่น้อง นี่ ที่เขากินกันน่ะ แต่ข่อยบ่กินเด้อ เห็นบ่เฒ่าเบิดแล้วค่ะ นี่ เยอะแยะเลย นี่ เขาเรียกเห็ดอะไรเห็ดหนังไก่เหรอ นี่ เยอะมากดูตัวทาก อันนี้แก่แล้วอันนี้แก่แล้ว ไม่อ่อน เดี๋ยวถ้าลูกโทรมาก็ จะรับโทรศัพท์แล้วก็ คงคงได้ลงอะค่ะพี่น้อง ก็ขึ้นไม่นานนะคะ อันนี้ใช่ไหม ใช่ ลูกชาย จะได้ลงแล้วค่ะทุกคน จะได้ลงแล้ว ลูกชายมารับแล้ว ให้เขาโทรหา หลานอยู่ในรถก็จะกลับบ้านค่ะทุกคน ยังหาไม่หมดหรอก เดี๋ยวพรุ่งนี้มาหาใหม่ เดี๋ยวพรุ่งนี้มาหาใหม่ เห็ดหมากค่ะพี่น้อง นี่นะคะ เห็ดหมาก แต่บ่เอาเด้อค่ะ หนอนกินหมดแล้วอะ ได้หลายแล้วค่ะพี่น้อง ไม่ได้ขึ้น ไม่ได้ขึ้นไลฟ์ให้ดูนะคะ แต่ว่า ถ่ายคลิปค่ะ เก็บมั่นขนาด เก็บฟินเวอร์ <coughs> อู้ พี่น้อง ปาดมาพอกันตอนเผา พี่น้อง ปังเคิงอยู่ มันขึ้นแตะมือเหิงนี่พี่น้อง อุ้ยนี่ตุ่มตูมพี่น้อง นี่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 อุ้ยหลายหลายหลาย หลาย นี่นี่ อุ้ยอันนี้พ่อเอาเสีย เห็นเห็นเห็นอยู่สายนี่ นี่ค่ะพี่น้อง ปาด นี่ ปาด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  มาเด้อมาเก็บเห็ดน้ำกันพี่น้องเอาไปแกงเอาไปแกง ดอกงามๆปาดสองดอกว่างหัน โอ้ยอีพ่ออีแม่ สองดอกว่างหันไหม ค่อยงัดออกจากนี่ที ต้องแนมหาดีๆค่ะพี่น้องเพราะว่ามันคือใบใหม่เนาะ เพราะว่ามันคือใบใหม่ อยู่ข้างทางไหม ขึ้นข้างทางไหมพี่น้อง เบิ้ง สิตัดให้เบิ้งอุ้ยนี่ เออบ่เห็นเด้อ วางหันบ่เห็นเด้อค่ะพี่น้อง นี่ นี่ขาวจั่วหนอนบ่มีเลยค่ะพี่น้อง พุ่นน่ะ ป๊าดพี่น้อง ลูกบ่ท่านโทรหาก็บ่ท่านลงเด้อค่ะ ลูกโทรหานี่ก็สิลงบอกนัดเขาหาโมงเนาะสิออกมา กะ สิหาโมงละอีกสองนาที เพิ่นอาจสิโทรเข้า ป๊าดพี่น้อง มาซอยข่อยปาดแน่นี่มันเอาบ่ได้ดอก เบิ่ง จักว่าเฒ่าจังไดแล้วพี่น้องเบิ่งขาเพิ่น ปาด โอ้ยเนาะ ไปไปไป พ้อกันปีหน้า เฮ็ดขึ้นทั่วตัวปีนี้ เฮ็ดขึ้นทั่วตัวปีนี้แหม่ ใครเห็นบอกในเด้อพี่น้อง ว่าเห็ดมันอยู่ไส <laughs> ฉันเห็นเห็ดก็บอกในเด้อ แถวนี้มันเคยขึ้นอยู่ เอาคือบ่มี แนมหาดีๆกันนะ ลูกโทรมาแล้วค่ะพี่สาวน้องออนสวัสดีค่ะ ลูกโทรมาแล้วขอลงก่อนเด้อค่ะพี่น้อง ค่ะ Thank you to everyone เจอกันพรุ่งนี้ค่ะสวัสดีค่ะทุกคน